โอ้ ไม่ใช่โน่
เฮ้ยพี่โน่อยู่พี่โน่
สลับกันไปหมดแล้วเอ อ
นอนอยู่ในโรงแล้วก็นอนสบายแล้ว
มาพี่โน่นอนสบายแล้วอะไรเนี่ยของเองโอ้ไม่ใช่โน่
คือเอาตรงๆนะ เรานอนกันสามวันเนี่ยเนี่ยที่อยู่กันเนี่ยสามวันเนี่ยนอนกันประมาณสามชั่วโมงมั้ง
ค่ะ อืม
สามชั่วโมง ก็ผัดกันไปดูแกแหละก็ไม่ผัดต่อไปพร้อมๆกันนั่นแหละแต่พี่ตั้มมาถึงคนแรก
ฮะพี่ตั้มอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
เพราะว่า อยู่ที่นี่อยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ก็นอนกันน้อยมากค่ะนอนกันน้อยมาก เพราะว่า ถ้านอนนอนเยอะก็อาจจะไม่ได้รู้ข่าวแกว่าเป็นอะไร ไม่ได้เห็นไม่ได้ดูใจ
ก็เหมือนแบบ
อ่า สุดท้ายเนี่ยอ่าตอนเราไปถึงโรงโรงพยาบาลหมอกำลังปั๊มเรียง เรียงแถวขึ้นไปปั๊มหัวใจ
หกคน
เกิน
คน
หกคน
เกินหก
หกคน
เห็นจนแบบก็มองหน้ากับโน่ก็บอกว่าพอแล้วเนอะเราก็บอกคุณหมอพอละ
บอกพอพอละ
แล้วก็ปล่อยให้เขาไปตามธรรมชาติดีกว่า ก็เดินไปบอกโอครับบอกว่าอ่าถ้าไม่ไหวก็ไปนะไปเถอะ ก็
แล้วก็
เขาค่อยๆลด
ชีพจรเขาก็ค่อยลดลง
เขาค่อยลดลงเขาก็ไป
ก็ตีสองสี่สิบอะครับพอเข้าไปเราก็โพสต์ว่าไปละเพราะทุกคนก็คงรอฟังข่าวอยู่อะครับ ก็ส่งข่าวให้เพื่อนๆในครอบครัวได้รับว่าว่าโอไปละ อย่างสงบ
คือจริง ๆ แล้วอ่ะ Wi-Fi พี่พี่ตั้มมาเร็วสุด ทุกคน Wi-Fi ใช้ไม่ได้ อันนี้เร็วสุดเลยลงก่อน ใช่ไหม
ใช่
แล้วคำที่พูดที่พี่โน่พูดกับพี่โอครั้งสุดท้าย
ก็นี่แหละครับบอกนึกถึงอรหันต์ไว้
ใช่โน่โน่ก็อรหันต์
ใช่เขาพูดอรหันต์พูดอรหันต์
พูดตลอด
อรหันต์ตลอด
ตลอด
อรหันต์บอกนึกถึงอรหันต์ไม่โอ
ใช่
ครับ
เป็นคำพูดสุดท้ายคงไม่ต้องพูดอะไรกันแล้วผมกับโอ พูดกันมา
เยอะแล้ว
โอ้โหเกือบตลอดชีวิตนะเราพูดกันมาเพราะฉะนั้นไม่มีเรื่องอะไรจะพูดถ้าเขาจะไปก็ให้เขานึกถึงสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสำหรับตัวเขาที่จะไปภพภูมิที่ดีที่สุดก็บอกเขานึกถึงอรหันต์ไว้
พอหลังจากนั้นชั่วโมงนึงก็เราก็เข้าไปจับมือก็มีจับมือกลับด้วย
นึกถึงพระอรหันต์ไว้
เออมีสะ
เขาพวกนี้เขาคิดผมจนผมจะต้องบอกว่าไอ้โนบอกโนบอกกระตุกขนาดนี้เฮ้ยกลับไปใหม่เผื่อมันฟื้นมีปาฏิหาริย์
มีสะกิดกลับกัน เห็นกระตุก เข้าเข้าไปเช็คดีกว่า เออใช่ เราเข้ากลับไปเช็คกันนะ
กลับไปอีกรอบนึงไปจับหน้าเขาไปนั่งดูเขาว่าเอ๊ะเขาจะเขาจะขึ้นมาจริงๆหรือเปล่า
กลับไปเช็คเพื่อความชัวร์เออ ปรากฏเป็นเพื่อนเพื่อนสนิทจริงๆเราไม่อยากให้ไปมั้งเราอืม
ปรากฏว่าไปแล้วจริงๆเป็นเรื่องเป็นเรื่องความรู้สึกของของความผูกพันที่เรามี เราไม่อยากให้เขาไปมากกว่า
เราก็อยู่กันถึงเช้านะเมื่อวานเมื่อเช้านี่แหละเมื่อเช้าถึงเช้าเลย
เช้ามากเลยพี่ เช้ามากถึงเจ็ดแปดโมงเพราะว่าจะเข้าอืม
กว่าจะส่งเข้าห้องเย็นกว่าจะอะไร
นะคะ
อ่าเห็นว่าวันที่สิบเจ็ดกันยายนนี้จะเป็นวันคล้าย
วันเกิดครับ
วันเกิด
อ่า
วันคล้ายวัน
เลยค่ะ
จะมี
เกิดครับ
มีพิธีมีงานอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็เดี๋ยวดูดูครับมีอะไรเราก็จัดให้น้องนะครับมีอะไรเราก็ทำไปเพราะว่า ถ้าเพื่อนเพื่อนคริสเตียนเขาอยู่ก็คงคงคงจะจะมีเรื่องราวอะไรเยอะหน่อยเพราะว่า เป็นเพื่อนสนิทที่เล่นกันมาตั้งแต่เด็ก นะครับนั่นก็จะเป็นอีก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 กลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าสนุกที่สุดของของโอนะครับ
ใช่ใช่
สนิทกันจริงๆนะครับก็ คริสเตียนเท่าไหร่นะหนึ่งสามห้าใช่ไหม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามห้าหนึ่งสามห้า
หนึ่งสามห้าหนึ่งสามห้านะครับก็ไม่รู้จะอยู่กันครบกับวันที่วันจันทร์แต่ว่ารู้สึกว่าเสาร์หรืออาทิตย์เนี่ยจะมากันเยอะหน่อย
หนึ่งสามห้า
ใช่
นะครับก็มาวันศุกร์เสาร์อะไรเงี้ย
ศุกร์เสาร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ่าศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมา
แต่วันจันทร์คือวันสุดท้ายที่เราไว้เจ็ดวันก่อนอะไรเงี้ยเบื้องต้น
คือไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้ตรงกับวันเกิดนะครับเราตั้งใจว่าเจ็ดวันพอดีแล้วก็
แต่มันตรงพอดี มันดันตรงพอดี
พอมาจบบอกว่าเอาวันที่สิบเจ็ดกลายเป็นวันเกิด
เออก็ตกใจ
มีเป่า
วันคล้าย
เหมือนกัน
เค้ก
วันเกิดโอพอดี
ว่าตรงเออ
มีเป่าเค้กกันไหม
ไม่เอาเค้กให้มันแล้วกัน
น่าจะ น่าจะนะ น่าจะ
คนมีคนประสงค์มาเนี่ยเยอะมากแต่ผมจำไม่ได้ว่าคนไหนมาวันไหนอะไรยังไงอะนะฮะแต่ว่าแต่ว่ามีทยอยมาเรื่อยๆเลย
เยอะมาก อ่าจำไม่ได้ว่าวันไหน
วันนี้ก็มีตกเครื่องก็มี
อ่า
นะครับจะออกมาจากงานไม่ทันก็มี
มีโจ๊กเกอร์ไงโจ๊กเกอร์ก็มาสายวันนี้มาก็
โจ๊กเกอร์ก็มามาปลายมาได้หกโมง
เรารอจนสุดท้ายว่าจะใช้โจ๊กเกอร์มารดน้ำก็รถก็ไม่
โจ๊กเกอร์อยากโจ๊กเกอร์อยากจะรดน้ำศพ
น้ำศพมาไม่ทัน
แต่ว่าได้เครื่องบิน flight สุดท้ายก็คือหกโมงเย็น
เครื่องบินบินช้า บินช้า
ครับ
นะครับก็เลยไม่ทันแต่ไม่เป็นไรโจ๊กบอกว่าไม่เป็นไรถือว่ามามาส่งพี่โอมามาอยู่กับพี่โอตรงนี้แล้ว
พี่โจ๊กก็อยู่จนเจ็ดวันเลยปะ
อยู่กัน
เออฝากสวัสดีพี่โอด้วยนะฝาก
ค่ะ
ให้กำลังใจพี่โน่ด้วยเพราะรู้พี่โน่น่าจะเหนื่อยมากๆเงี้ยครับแล้วก็มากราบคุณพ่อคุณแม่ด้วยว่า ครั้งหนึ่งเราเคยแบบ
ร่วมงานกัน
มันไม่ใช่แค่ร่วมงานอ่ะผมผมก็เป็นคนหนึ่งที่ผมเคยอยู่บ้านเดียวกับพี่โอมาเกือบสองปีอ่ะใช้ชีวิตอยู่กันแล้วก็
อยู่ด้วยกันบอกแล้วเป็นพี่น้องอะครอบครัว ไปขอเขาอยู่เงี้ยเหรอ
อะไรครับ
ไปขอเขาอยู่
เขารักผมมากไงเขาก็ชวนผมไปอยู่ด้วย
เนี่ยเขาอาจจะชวนไปด้วยคิดว่านะ
เขาเขา
ไปเลย
เพราะเหงาเปล่าแก
เขาเป็นเขาเป็นกลุ่มดื่มน้ำร่วมสาบานกันในพวก
ครับผม
อยู่ร่วมสองปีเพราะฉะนั้นความผูกพันต้องมีแน่นอนวันนี้เจอคุณพ่อคุณแม่เจอญาติญาติได้คุยอะไรกันไหมคะ
ครับ แน่นอนครับ ก็ได้คุยกันทุกคนก็เหมือนอ่ามันเหมือนกันคืนสู่เหย้าอะนะครับว่าพอเราโตขึ้นเราก็มีอ่าหน้าที่แล้วก็
คืนสู่เหย้า
เรียกว่ามีภารกิจของแต่ละคนความรับผิดชอบมันก็ต่างกันไปนะครับมาวันนี้กลับมาเจอกันอาจจะแบบเจอกันในส่วนที่วันที่ คนที่เป็นศูนย์กลางของเราในครั้งนี้ก็คือพี่โอไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดก็อยากให้รู้ว่า อ่าผมก็ยังรักแล้วก็คิดถึงพวกเราทุกคนก็ยังรักและคิดถึงพี่โออยู่เพราะตอนนี้พี่โอมาอยู่ที่เชียงใหม่แล้วเราก็ทราบกันดีนะครับโอกาสในการเจอมันก็น้อยลงนะแต่ว่า
ทุกคนคิดถึง ใช่
ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เจอกันแต่ว่าความรู้สึกความรักความผูกพันยังเหมือนเดิมนะครับคือคุณพ่อคุณแม่ใช้คำว่าอ๋อโจ๊กแม่จำได้งั้นแค่นี้เราก็ดีใจแล้ว นะครับมา
โจ๊ก